พระเอกรุ่นน้องหลงรักลูกยุ้ย-ธัญญ์ รอรับขวัญ ลั่นหมดตัวแน่ จากที่ทราบกันว่านางเอกสาวชื่อดังยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มประกาศข่าวดีกำลังตั้งท้องลูกคนแรกกับสามีทันธนากรท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายล่าสุดพระเอกหนุ่มรุ่นน้องมิกทองระยะก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @มิกทองระยะเผยภาพร่วมเฟรมสาวยุ้ยพร้อมแคปชั่นระบุว่าว้าวเลยครับดีใจกับพี่สาวพี่ชายมากๆนะครับรอรับขวัญหลานเลยครับแฮชแท็กหมดตัวแน่ครับ @ยุ้ยจิรนันท์ @ทันธนากรโดยสาวยุ้ยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่านามิกจ๋าทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ